ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ak AutoeXpert วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความล้ำสมัยของบ้านเคลื่อนที่จากญี่ปุ่นที่ทุกคนรอคอย นั่นคือ Toyota Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์นักเดินทางยุคใหม่ ที่ต้องการทั้งความสะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำยุคและความสามารถในการเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจ Toyota ยกระดับมาตรฐานของ Motorhome ด้วยการผสมผสานความเป็นยานยนต์อัจฉริยะเข้ากับความหรูหราของบ้านพักอาศัย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น Toyota Motorhome รุ่นใหม่นี้มาในรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัย พร้อมเส้นสายที่เรียบหรูแต่แฝงไปด้วยความแข็งแกร่ง มีการใช้วัสดุ lightweight composite ที่ช่วยลดน้ำหนักแต่ยังคงความทนทานและเพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดพลังงาน ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับสภาพแวดล้อม ระบบกล้องรอบคันและระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ปรับปรุงให้แม่นยำยิ่งขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก ภายในคือจุดขายหลักที่ต้องพูดถึง ห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้กว้างขวาง โปร่งโล่งและใช้งานง่ายการตกแต่งใช้วัสดุพรีเมียมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้ทุกรูปแบบ พร้อมระบบนวดในตัวห้องนั่งเล่นสามารถปรับเป็นพื้นที่นอนสำหรับสองคนได้ โดยไม่ต้องยุ่งยาก ด้านหลังมีห้องครัวแบบคอมแพคพร้อมเตาแม่เหล็กไฟฟ้าไมโครเวฟ อ่างล้างจาน และตู้เย็นแบบ dual zone ส่วนห้องน้ำมีฝักบัวแยกส่วนพร้อมระบบน้ำร้อนอัจฉริยะ ระบบการขับเคลื่อนของ Toyota Motorhome สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าประทับใจ มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบที่เงียบประหยัดน้ำมันและมีแรงบิดสูงสามารถวิ่งได้ไกลกว่า แปดร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมน้ำมันเต็มถังหนึ่งครั้ง นอกจากนี้ยังมีระบบ solar charging สำหรับการเดินทางระยะไกลที่ไม่มีแหล่งพลังงาน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมโหมดออฟโรดและระบบควบคุมความเสถียรแบบใหม่ล่าสุดที่ทำให้การเดินทางในทุกสภาพถนนเป็นไปอย่างราบรื่น ในด้านเทคโนโลยีภายใน Toyota ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะมีระบบ เอ ไอ Assistant ที่สามารถสั่งการด้วยเสียงภาษาไทย รองรับระบบ Smart Home Sync ควบคุมไฟเครื่องเสียงและอุปกรณ์ในบ้านเคลื่อนที่ได้ผ่านแอปมือถือ หน้าจอแสดงผลหลักขนาด สิบห้า นิ้วแบบ Floating รองรับการแสดงผล Split Screen และรองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto แบบไร้สายนอกจากนี้ยังมีระบบกล้อง Night Vision และระบบตรวจจับความง่วงของผู้ขับขี่เพื่อความปลอดภัยสูงสุด ความบันเทิงภายในมอเตอร์โฮมก็ครบครันทั้งระบบเสียงรอบทิศทางจาก เจ บี แอล ลำโพง แปด จุดพร้อมสมาร์ททีวีขนาด สามสิบสอง นิ้วเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านระบบดาวเทียมอัตโนมัติ เบาะที่นั่งบริเวณห้องนั่งเล่นสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา และมีโต๊ะรับประทานอาหารพับเก็บได้อย่างชาญฉลาด Toyota Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก ยังเน้นเรื่องความปลอดภัยด้วยระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่มีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา และระบบ Adaptive Cruise Control ที่สามารถหยุดและออกตัวอัตโนมัติในสภาพการจราจรที่ติดขัด จุดเด่นอีกอย่างที่หลายคนรอคอยคือความสามารถในการปรับแต่งมอเตอร์โฮมตามความต้องการของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพื้นที่เก็บของ พื้นที่นอนเพิ่มเติมหรือระบบ Smart Appliance ต่างๆ ที่สามารถเลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ สรุปแล้ว Toyota Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก เป็นบ้านเคลื่อนที่สุดล้ำแห่งยุค ตอบโจทย์ทุกการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทริปธรรมดาหรือการใช้ชีวิตแบบโนมัดที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งอำนวยความสะดวกภายนอกมากมาย ใครที่กำลังมองหาบ้านที่เคลื่อนที่ได้จริง พร้อมเทคโนโลยีระดับสูงความสะดวกสบายเหนือระดับและประสิทธิภาพที่ไว้ใจได้ Toyota คันนี้คือคำตอบ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง Ak AutoeXpert เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆจากเราทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า